มาครับผมบาทนี่มื้อนี้ ลูกชายมากินข้าวน้ำครับกับแม่บ้านนะครับผม แม่บ้านเพิ่นออกกล้องได้จักหน่อยนะเออมาละกล้องหัวกว้าง
เออ
ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมมากินข้าวน้ำกันครับ
สวัสดีครับ
ได้ส้มตำครับไอ้ ไก่ครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาครับมา ข้าวน้ำกันเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับ อืม สุดยอดแซ่บๆ
โอ้เสียบครับว่ะ
เอาไว้ให้หมาหน่อย ไว้ให้ร้านครับ
บ่แม่นหมาไอ้ข้างทางเลย
หนึ่ง ว่าจะนอนมึงหนึ่งครับ ว่าจะได้เฮ็ดคลิป
ช่วงนี้มันสิสูงบ่ได้ สูงมาทางก่อน ทุกอย่าง ทุกอย่างคือกัน
แซ่บครับตำบักหุ่งมาเลย ฝีมือลูกไส้
ฝากร้านนี้ด้วยครับผมเสียบเสยครับ ชื่อร้าน ในอนาคตครับ มุมกล่องคือเขียบเพียบ อืม
ไม่ได้ตั้งขวง
มันเสร็จแล้วก็กินกัน
มาเด้อครับเด้อ ทางบ้าน ส้มตำนี่ละบ้านเฮาก็จังสิละ <coughs> ส้มตำไก่ทอด
น่ากินง่าย
ไก่ย่างนี่ครับ แต่ละมื้อก็จักสิกินหยังนะครับเนาะ ข้าวได้ก็ส้มตำนี่ละ
ๆโอ้
ลองน้ำจิ้มครับ น้ำพริก แม่บ้านตำเองครับน้ำพริก ตาแดง
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมีน้ำจิ้มของแม่รัดออกมา นี่ย่างคุณ อร่อยยังวะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ปะ อืมแซ่บแน่
อืมจำหน่อยพวก
อืม
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เขามาติดตามกัน ไม่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทางแฟนเพจ ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อที่เป็นกำลังใจให้กัน สู่ไปน้ำกันนี่แหละครับ พี่น้อง ส่วนสิได้เงินเขาเจ้าเนาะแต่ละบาท น้ำมือคิดคลิปก็บอก ก็คือเฮ็ดหยัง ถ้าคิดแต่งเติมมากมันก็บ่เป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ กับข้าวกับเบิดแล้วล่ะยิ้มพอดี ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับเด้อ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าของคลิปครับ
ครับช่องน้อยๆล่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ